บทที่5้าบทสวดมหาสมัยสวดเอวเมสุตังอิลังสมิยังปะคะวัสเกสุวิหารติกาพิลาวัตุสเมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเทนาสะทังสะทิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสะเพวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหัวติปขวันตังทัสนายะพิกุสังกันจา อาตโคจตุนางสุทาวาสกายกานางเทวานังเอตัคภสูเซยังโภูขวาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาทิพุสังเกนะสัทสัทธิปัญจมาเตหิตทิพุสเตหิสภเววรระเตหิทัสหิสะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาวันเต ข้าขอันตังทัศนายาปิโกสังกันจายานุนามายันติเยนะาภภาวาเนโนปะสังกัยมยามะอุปสังกามิตวะปะโคตโตสันติเกปัจเจก,กัปพาทาพาเสยายมาติอัตโตตาเทวาตาเซยถาปีนามาาะทะเลวาภูระภูริโสสัมมัชิตังวาภาหังปัสสารยะปัสสริตังวา ภาหาสัมมิชียเอวเมวัสุทธาวาเสสุเทเวสุขันตะลาหิตาปะวะโตตุระโตปาตุระหังสุอาตะโคตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระคัวโตสันติเกอิมังกาตังอภาสีมหาสามโยปวะนักสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตามหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอัปปะละทิตสังขันติอัตโขอัปปะราเทวตาภะกวาโตสันติเกอิมังคารังอาภาสิตาตาภิขโวสมมาทัศังสุจิตตังอัตโนอุชูกามังสุสาวัตีวะเนตาทิเคเทตวา อินทริยานักขันติปติตาติอตา,าตโคอัปปะเตวะตาภะขวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวากีรังเชตวาปริทังอินทะีรังโอหันจามะเมชาเตยารันติสุทาวิมลา,าจากขุมตาสุทันตาสุาาสูานาคาติอัตโคอัปปะรา,พา,พา เทวตาปะจกวาโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคะมิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอตะโคปะจกวาฟิภูอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวภาสาสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปปติตาโหนติ ตถาคตังทัศนายปิฏกสัมพันธ์จะเยปิเตพิกเวอสเฮสรงอติตมัทนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานางเตเอตัประรมเววะเยวเทวตาสันติท่านนิปติตาอาเฮสรงเสยยาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิกเวภวิสันติ อานาคตมัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตัปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสซยธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสานิพิคเวเทวะกายานังนามานิอิสติสานิพิคเวเทวะกายานังนามานิเทสิสาณิพิคเวเทวะกายานัง นามานิตังสุดนาถาสุทธาสาธุกังมณสิกะโรทาภาสิสามีตตเอวัมพันเตติโคเตพิกขูพักควะโตปัจจโสสูงพัะควาเอตะทะโวจาสิโลกามนุกัสสามิยะอุม,มาตะทะสิตาเยสิตาคิริทัพพังปะหิตตาสัมมาหิตาปุกถุสีหาวัสสีนา โลมหังสาที่สามพุทโธทาตะมะนะสาสุทาวพปัสนามะนตาทโละเจสเตยตวาเนกาปิลาวัฒเวอโตตโตอามันตยิทธาสาวกสาสเนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชนาถาิโทเตจะอาตปปมกะรุงสุตวะพุทธศาสนางเตสัมปาตุระหุงยานังอมาต นุสานะทาทสนางอะเปเกสตมัมาทักุงสหัสสังอตะสังตะริงสตังเอเกสหัสานาอมนุสสาสานามัทธสุงเออะเปเกนันตมัมาทักุงทิสาพภาภุลาอะหุงตันจัสัพพังอภิญญาญาเพราะว่าขีตวานะจาจักภูมาราราโตอามันติสัทธา ตาวเกษาสเนระเตเรวกายาปิกันตาเตวิชานาทาิโคเยโวหังอิตัยสามิขิราหิอนุปปัโสตัสสะสหัสสาวะยาภาหุม,มากาปิละวะถาวาปิตทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกามุงดิสุนังสมิติงวะนังชะสัพพัสสะเทวมะ ตวตายคานานณตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิการมุงบิคูนางสมิเติงว่านางสาตาคิราติตัสหัสายคานานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิการมุงบิคูนางสมิเติงว่านางยุเจเตโสละสะสหัสายะคานานตวันิโนอิทิมันโต ชุติมันโตว,นะวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาอภิการมบิคูนังสมิติงวนาเวาสามิตาปัจจะตตายขาขานาสาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาอภิการมบิคูนังสมิติงวนาอุมทิโรราชาคหัหราชคหิโกเถรภุาสษะนิเวสนางฮิโยนางจาตตะสหัสังยาขานางัง ยิแล้วลุปปาสติพุิโรราชาขะหิโกตโ,โตปาคาสมิติงมะนังโุริมันจะพิสังราชาทัตตะทัตตาละโทโอบปะสาสติกัรทาพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโซ ุตตาปิตัสสะพะหวอินทานามาหัตถลายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทัามานาอภิสามุบิกูนังสมิทิงว่านาง้าขีนจ่าที่สังราชาวิรุโหัพปะสาสติภุมพันธานางอธิปติมหาราชยศสิโสปุตตาปิตัสสะพะหวอินทานามาหัตะลาที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศศิโนโมทัามานาอภิกามุบิกูนัง สมิติมังปัชชินมันจ่ทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานางอธิปติมหาราชาทศสิโสปุตาปิตัสสะพะโออินทนามามหาทลายที่มันโตชุติมันโตว,วันหน้าวันโตยศส,สิโนโมทัศมนาอธิกามงคีคูนังสมิติมณังอุตตัดกันจ่ทิสังราชากุเวโรตัปปัสสติ ย akah นางอธิปติมหาราชายุสัตสิโซผู้ตาพิตัสสะพระหัวอินทานามามหาธาลายทิทธิมงคลชุติมันตร์นาวันโตพระศสชินโม,โมทามาณาอภิกามุงบิคูนางสมิติงวานางผูริมาทิสังถัตตะระโธท่าขีเนนะวิรุณหากโกปัจจิเมนะวิรูปัโคปุเวโรอ,อุตรังทิสังจัตตารเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสั ทัทะลมานาอัททังสุวเนกาปิละวัุวัถเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาทัส,สัทามายาผูวเวณทูเวเรนทุวิรูจกวิรุตโตสหจันทนโนกามะเตโทจักกินนุคันทุที่คันทูจัปะนะอาทโทโอปมัญโยจักเทว,วสูโตาจักมาตะลิจิตนโนเซโนจักันทพโท นาโลราชาชนโนสะโออาูปัจจสิโคเอวะติมหูสุริยะวะัชะสาเอเตสเจจันเยแคราชานโนคันทพ,พาสาหรา,าชุกิโมทานามะอภิกามุมพิคุนาสมิติงวนาอาทาคูนาพระสานาคาเวสาลาสาหาตันชะกาตัมพะรัสะ ทระอาคูปากายะาสหายาติพิยามุนาทาตระทาจะอาคูนาคายะส,สินโนเอราวันโนมหานาโคโซโปาคาสม,มิติงวนังเยนาขาราเชสหะา,าหารติทิพาทิชาปักขิวิสุทธะจักภเวหายะเซเตวนนมัชปัตตาจิตาสิปันนาสิติเตสะนามัง อภัยยันตธานาคาราชานะมาสิสุปันนาโตเคมมมากาสิพุทโธสันทหาหิวาจาหิปุปหะวยันโตนาคาสุปันนาสรารณะังกังสุพุทังคิตาวาชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาทาตะโรวาสวาเสเต,เตอิทิมันโต ยัสสิโนโกาลกัญชามหาพิสมาอะสุราเทธานาเวคาสาเวปสิตตสุจิตติจัปหาราโทนมุจีสหสตับตันจะปะลิปุตตานางสัพเพเวโรจะนามะกาสันในหิตวาพระมิเนนางนาหูพัทะโมปาพะมุงส,สัมมะสมโยธานิทันทัตเบตุนา จะเตโชวโยตะภาขะมูงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสะเมตตากรุณากกยกาอาคูเทวายัสสินโนทัศเตเตทัศทากายาสพเพนานัตวานิโนจิตที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาอติกาม u, ุงตกคูนางสมิติงวะนางเวทูลนจะเทวาสหารีจะอสะมาจะ ภุเวยามาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูภุรักิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูภุรักิตานักปัตานิปุรักิตาวาอาคูมันทาพระราหกา วสูนังวาสะโวเสโทสโกุปาคะปุรินะท,รเตเตทะโธทศเสตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิที่มันโตชุด,ดิมันโตว,วันนาวันโตยศส,สิโนโมถ้ามานาอธิคามุงคิดคูนางสิมิติงว่านังอาธาคูสหภูเทวาชละมะขิสิคาริวะอริขากาจะโรชาจะมาภุขันิพาสิโนวารุณาสรธรรมาจารมนตุกา เชลชกาสูเลยยะกุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนคาเสเดชัสวัธทากายาสัมเพนนาน,านาตะว,วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสสินโนโมทาม,มานาอธิกาม,มุงิกูนังสมิตตงผนางสมานาม,มหาสมานามุมานุสามนุสุต,ตมาปิทาปะทูสิ กาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหะยโยเทวาเยจัตโลหิตาวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวาเนสชาชิโนทัศเสเจทัศภกายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาอนโตโยสชาชิโนโมทมามนาอภิกาโงภิกขุนางสมุติงวะนางสุกาดาครุมหาอะรุณาอาคูเวทนาสส,สหะโอทา ไครหาปามโมคาอาคูเอวะวิจักขนาสัพามัตตาหาลักขาชาเมสกาจายัสสิโนาคาน่ะนยังอาคาปาชุนโนโยทิสาอะพิวสติกทัเศเทเตทัศธากายาสเพนานาตะวัน,นิโนอนโติติมันโตชุติมันโตนวันโต,โตโยัสสินโนโมทามานาอภิการม,มุงภิขูนางสมตติงวานัง เขมิตะเขมิยาดุสิตายามากัตถาจะยาสัชินโนลัมพิตตการามะเสถาโสมตินามาจกอาสวามิมานารติโนอาคูอาถาภูปรานิมิตาทัศเสรเฐทสัทธากายาสัพเพนานตะวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยาสัชินโนมทัมานาอภิกรรมุงพิภูนางเตมิสิงวะนางสัพเพเตเทวานิกายาสัพเพนานตะวานิโน พิสาสหาปะอุทธาชาติมะขีลังโอคาตินะมะนาสวังอะเขโมหปะปะรังนาคังดันทังวะอสิตาสิตังสุพรัม,มาประมัตโตจะกปุตตาอิพิมโตสหสะนังปุมาโรติสตะติสโสจะโสปาคะสัมมิติงวะนาังทะสัพพรมมโลกานาังมหากรมมาทิติทิติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยทัสสินโ,โอพระเศทษฐะวิสัตราอุปปเจกะวัสวัติโนเตสัญจะมัชโตนาอาหารโตประริวาริโตเตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัปรหมเกมาราเสนาอภิกามิปภก,กันกัสสะมันทิยัง เอทะคันทะทะพันทะทาราเทนะคันทะมัทุโอสมันตาปริวาเทเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัตทะมหาเสนกันหาเสนัางอเปศิปานินาตะละมาหันจัสตังกัตวะนะเทระวังยะคขาปาวุสะโเมโขทะนยันโตสัวิชุโก ตวานะจักุมาตโต,ะตะอามันติวิสัทธาสาวกเกศศา,าสนะเตมาราชนาอภิกันตาเตวิชานาถาิพิภวเตจะอัปตับปะมะกะรุงตัาพุทธะศสาสนางวิตะราคติปตามมเนสังโลมันปิปินชะโยสัพเพวิชิตัสังฆามาภักยาติตายะส,สิโนโมทันติ ภะอาคูเตหิตาวะกาเตชะเนสุตาติคลิพัสตาบทที่หธรรมจกกักรปวัตนสูตร